แซ่บอยู่เลยเนาะ
สุดยอดครับ
เออ
สูตรแซ่บครกแตก
แซ่บอยู่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับกับบ่าวหมีพากินพาเที่ยว and fishing ครับผม นี่ปลาที่บ่าวหมีใส่เบ็ดได้ครับผม ปลาดุกครับ บ่าวหมีเสียวมา หมกหม้อครับผม ใส่ ผักกระแยง ผักซี่ผักหอมนะครับต้นหอม ผักกาดขาวเฮ้ยผักกาดขาวบ่ครับเฮ้ยเอียง เครื่องหนึ่งเหลือจากแม่บ้านเรากินขนมจีนเรากินว่าเบิดแล้วบ่าวหมีสิมาใส่ กับ หมกปลาดุกครับผม แต่ว่าหมกแบบหมกหม้อนะครับเนาะ ตั้งหม้อเรียบร้อยครับผม จุดแก๊สเปิดแก๊สเลยครับ แล้วจะเฮ็ดไปกินหน้ารถครับผม มื้อเช้า กินข้าวหน้ารถกับเชฟตุ๋ยครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเจอเด็กไส้หลุดลวิทหรือเปล่ากันเจอก็จะได้กินน้ำกันครับ ตั้งหม้อ น้ำเดือด เอา พริกแกงตำเองครับผม เครื่องแกงตำเองน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวอันนั้นเอาพริกแกง ลงไปนะครับเนาะ รอน้ำเดือดสักครู่นึงครับ ตัวใหญ่เติบเด้พี่น้อง เฮ็ดหมกเป็นโตเลยครับหมกหม้อใส่เป็นโตเลยนะ แบบน้ำอะเจาะนะแต่ว่าตอนนี้ใส่น้ำหลายอยู่ เฮาก็ เฮ็ดแบบว่า ก้อนปลาที่สุกน่ะก็ค้างไฟไว้ให้น้ำมันบกสักหน่อยครับ พอได้จ้ำ กับข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ ปลา ใส่เบ็ดได้มันดีอยู่เด้พี่น้อง สุดยอดเลยครับปลาดุกตัวนี้ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เอาเครื่องแกงลงเข้ากับปรุงเลยเนาะครับเนาะ ปรุงเสร็จปุ๊บน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งเข้ากับปลาลงครับผม ส่วนผักห่อใส่ที่หลังครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ครับใส่ พริกแกงลงไปแล้วครับ เครื่องแกง นี่ตำเอง น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว บ่าวหมีปรุงเลยนะครับเนาะ ปรุง น้ำแกงเลยครับผม ผงนัวครับใส่ลงไปครับผงนัว ใส่ลงไปครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผม เกลืออุ๊ย โอ้ พี่น้องตัว เกิดความผิดพลาดน้อยหนึ่งครับว่าหันโอ้ ต้มเย็นดีไหม เอาโคกว่างไว้นี่ครับ บัดนี้ เยี่ยวโตมาสิหยิบเกลือนะครับ จังว่าสิหยิบเกลือครับ แขนไปถือตกลงหุ่นครับ แต่ว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โคกครับ นี่โคกบ่าวหมี แตกครับผมพี่น้อง มือนี้เฮ็ดกับข้าวจนโคกแตกครับผม โอเคครับเกลือใส่ลงไปหน่อยนึงแล้วหัน เอาน้ำปลาร้าเนี่ยจังหน่อยครับผม เคลียร์สิ่งที่ทางดีครับเดี๋ยวมีแนวตกแตกอีก พี่น้อง ผู้เดียวจังซี่นะครับ บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยนึงครับผม อุ้ย ลวง เข้มมันว่าแบบนี้เนาะ อย่างเข้มอยู่เด้อบัดปลาร้าลวงหลายโพด เดือดแล้วเดี๋ยวปลาลงเลยครับ หมกหม้อครับผม พอดีพอดีบ่เข้มปานใด ปลาลงเลยครับ เอาปลาลงก่อนเนาะ นี่โตไปเลยครับผม ผักใส่ที่หลังพี่น้อง ผักก็ใส่ที่หลังครับ โอ้บ่าวหมีลืมอย่างหนึ่งครับลืมใส่ใบมะกรูดไหม เดี๋ยว เดี๋ยวใบมะกรูดใส่หน่อยหนึ่งครับ ปิดฝาไว้ครับ รอปลาสุกแล้วค่อยมาใส่ผักที่หลัง ปิดฝา รอให้ปลาสุกครับ ค่อยมาลุ้นพร้อมกัน ลดไฟแหน่จักหน่อย ขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ เมื่อกี้ครกมันแตกแล้ว ที่ว่าน้ำไว้ น้ำก้นครกนะครับ มันหากลงขาพอดีครับ รู้สึกว่าออกฮ้อนวูบๆ แล้วครับ อาบน้ำแล้วจั่งค่อยมาเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้อง ลืมถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ก็เอาผักลงเรียบร้อยแล้วครับ เปิดไฟก่อน แสงสว่างหน่อย เอาผักลง แต่ว่าเอาลงบ่ทันเบิดดอกพี่น้อง เนาะ ก็สิเอาผักเอาหยังลง ให้มันเอาผักลงเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้ครับผม เพราะน้ำมันเริ่มบกแล้ว ก็รอพ้อกันอีกเทื่อนึงตอนกินข้าวเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ตอนกินข้าวนำกันครับผม ไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อเช้า บ่ได้กินตอนนี้นะครับ ได้กินตอนอยู่หน้ารถครับผม โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ หมกหม้อปลาดุกครับผม สุกแล้วเด้ครับนี่ รอแต่ว่าให้น้ำมันแห้งแหน่จักหน่อย รสชาติโอเคครับ นัวครับ ปิดฝาไว้อีกจักหน่อยหนึ่งครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหมีนำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหมีและทีมงานครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหมีครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยครับผม ก็ขอบคุณอีหลีครับ ที่เข้ามาติดตามให้เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผม หมกปลาดุก เฮ็ดเมื่อวานนี้ครับ ผมว่าจะมากินหน้ารถครับ เชฟตุ้ยครับผม นี่ครับ งานหน้าตาเป็นจั่งซี้แหละครับ โอเคครับผม ขอตัวกินข้าวกันนะครับ สวัสดีครับผม แซ่บอยู่เลยเนาะ
สุดยอดครับ สูตรแซ่บครกแตก
<laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง